Hi student สวัสดีนักเรียนค่ะพบกันวันนี้ 3 นะคะ at work เกี่ยวกับการทำมาหากินนะคะ เกี่ยวกับอาชีพต่างๆ เราเรียนรู้ไปนะคะ เรียนรู้ว่าเขาทำอาชีพอะไรนะคะ อยู่ที่ไหนนะคะนั้นบทนี้ก่อนจะจบบทเรียนนะคะภายใน เก็บคะแนนค่ะว่าเราจะได้ไว้เนาะฉะนั้นถ้าใครอยากได้คะแนนเยอะๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะว่าอาชีพอาชีพมีชื่อภาษาแล้วเขียนสะกดแบบใดนะคะ และทำงานสถานที่ทำงานทำงานที่ไหนว่าอะไรว่าอะไรนะคะ เราเรียนกันฉะนั้นวันนี้ค่ะ เราจะเข้าอยู่ในหมวดการ taking care animals นะคะ ก็คือการดูแลสัตว์นั่นเอง การดูแลสัตว์ต่างๆนะคะ ก็เป็นอาชีพหนึ่งใช่ไหมคะ What is a job taking care animal? What is a job taking care animal? ครูถามว่า อาชีพใดคะที่ดูแลสัตว์ อาชีพอะไร Begin with V เริ่มด้วยตัว V ค่ะ V E E T vet vet คือสัตวแพทย์นั่นเองค่ะ สัตวแพทย์คือหน้าที่ดูแลสัตว์ คราวนี้เราเข้าสู่บทเรียน Then open your book pages. โอเค เปิดมาหน้านี้เลยนะคะ Listen and repeat then เขาให้เราฟังนะคะ แล้วก็ให้เราทวนคำศัพท์นะคะ แล้วก็ให้เรา Need to listen พร้อมฟังไหมคะ ถ้าพร้อมฟังแล้วค่ะเปิดซาวให้ฟังตอนนี้เลย โอเค
Pupil's Book, Unit 3, page 43. 16. Listen and repeat. 1.
Shall I take the dog for a walk?
Yes, please.
เด็กผู้หญิงคนนี้เขาพูดว่าอะไรคะ Shall I take a dog for a walk? Dog dog แปลว่าอะไรคะ dog dog คือสุนัขถูกไหมคะ Dog for a walk พา dog ไปเดินเล่นนั่นเองค่ะ ก็คือเด็กผู้หญิงคนนี้ถามว่าพ่อหนูสามารถพาเจ้าสุนัขไปเดินเล่นได้ไหม คุณพ่อตอบว่า yes please อนุญาตไหมคะ ใช่แล้วอนุญาตนะคะ อนุญาตให้พาสุนัขโอเค number two.
2.
Shall I feed the cat?
No, thanks. But you can feed the rabbit.
OK.
Shall I feed the cat? Feed a cat แปลว่าให้อาหารน้องแมวนะคะ Feed a cat feed แปลว่าให้อาหาร feed คือให้อาหาร ให้อาหารน้องแมวนั่นเองนะคะ เขาบอกว่า no thanks ไม่เป็นไรขอบใจมาก but you can feed the rabbit แต่ให้อาหารตัวอะไรได้คะ rabbit ใช่ให้อาหารน้องกระต่ายได้นั่นนี่คือบทสนทนานะคะ บทสนทนานี่คราวนี้ค่ะเราจะมาแปลนะคะ เวลาเราจะขออนุญาตทำอะไรสักอย่าง เราขึ้นว่า shall นะคะ shall shall นะคะ S H A L L shall I to do something นะคะก็คือขออนุญาตทำอะไรสักอย่าง อย่างเช่นข้อนี้เขาบอกว่า shall I take นะคะ shall I take a dog for a walk นะคะ Everyone say follow me repeat after me please พูดตามคุณครูนะคะ Shall I give some water to horse? Yes. Shall I give some water to horse? ขออนุญาตทำอะไรคะ Give some water ให้น้ำนะคะให้น้ำกับน้องม้าได้ไหม ขออนุญาตให้น้ำกับน้องม้าได้ไหม อันนี้คือการ taking care taking care อันนี้ ให้น้ำกับน้องม้าได้ไหม ต่อมาค่ะ feed the rabbit feed the rabbit แปลว่า ให้อาหารนะคะ feed คือให้อาหารถูกต้องไหมคะ ให้อาหารกระต่ายนั่นเองนะคะ Feed the cat ให้อาหารแมวนั่นเอง โอเค give some milk to the cat give some milk to the cat ก็คือให้นมน้องแมวนั่นเองนะคะ ให้นมน้องแมว Take the dog for a walk take the dog for a walk พาสุนัขไปเดินเล่นนะคะ นี่คือความหมายของการ taking care สัตว์ ซึ่งมันมีอีกมากมายที่เราจะ taking care animal ได้ มีหลากหลายวิธีเลยใช่ไหมคะ ที่เราจะสามารถดูแลสัตว์เลี้ยงของเราได้นะคะ เด็กๆ คุณครูอยากรู้ว่า พวกเราดูแลสัตว์เลี้ยงของเรายังไงนะคะ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้ทำนะคะ ก็คือจะให้เราอัดคลิปวิดีโอนั่นเองนะคะ อัดคลิปวิดีโอแล้วสนทนาเติมนะคะ Shall I something นะคะ เช่นสมมุติว่าหนูอยากให้น้ำกับเจ้านก parrot อยู่ที่บ้านนะคะ ให้หนูเดินไปอัดคลิปกับเจ้านกที่บ้านนะคะ สัตว์เลี้ยงของหนูนะคะ Give some water to the parrot. Yes แปลว่า Shall I give some water to the parrot นะคะ ก็คือเดินไปหาเจ้านกของหนูนั่นเอง อันนี้ก็คือกิจกรรมแรกนะคะ ก็คือให้ไปอัดคลิปกับสัตว์เลี้ยงของตนเองนะคะ แล้วพูดว่าเราจะทำอะไรกับเขานะคะ จะ taking care เขาแบบไหนนั่นเองนะคะบางคนอาจจะ taking care ด้วยการ feed ให้อาหารก็คือคำว่า feed ใช่ไหมคะ ที่ครูบอกไปนี่คือ feed the bird ให้อาหารนกนั่นเองนะคะ หรือบางคน feed the dog เอาอาหารให้น้องสุนัขนะคะ ก็คือถ่ายหน้าเรานะคะ เป็นกล้องหน้าเนาะถ่ายหน้าเราแล้วก็เจ้าสัตว์เลี้ยงของเราแล้วพูดประโยค โอเค ถ้าบ้านใครไม่มีสัตว์เลี้ยง สามารถไปหาได้บ้านเพื่อนบ้านก็ได้นะคะ บ้านเพื่อนของเรานะคะ หรือบ้านญาติพี่น้องนะคะ ไป taking care animal ให้คุณครูว่าแต่ละคนมีประสบการณ์ในการ taking care สัตว์แบบไหนนะคะเอามาแชร์นะคะอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ส่งเข้าอัลบั้มของตัวเอง แต่ถ้าใครส่งเข้าอัลบั้มของตัวเองไม่ได้ ให้ส่งเข้าไลน์ส่วนตัวนะคะ คุณครูจะให้คะแนนแล้วจะ add เข้าอัลบั้มให้ค่ะโอเคเนาะ อันนี้คือกิจกรรมที่ 1 และเรามาทำ go to activity book ค่ะ activity book page 35 นะคะ ขอโทษทีวันนี้ 35 ก็คือหน้า 35 นะคะ หน้า 35 เขาให้ทำอะไร เขาบอกว่า read and tick the activities to show that where you take care of pets and animal มันมีวิธีการมากมายนะคะ ที่จะดูแล take care คือดูแลนะคะลูก take care คือก็ take care ก็คือดูแลนะคะ ดูแลเจ้าสัตว์ของเรานั่นเองนะคะ เจ้าสัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะ วิธีการไหนที่ดูแลมันได้บ้าง 1 love love คือการดูแล borrow แปลว่ายืม ขอยืมสัตว์ น่าจะไม่ได้ดูแลนะ แบบเหมือนไปขอยืม ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกันนะ give water ให้น้ำถูกต้องไหมใช่แล้วให้น้ำก็ติ๊กลงไปเลยนะคะ ติ๊กแบบนี้นะที่เหลือคำศัพท์ต่อไปนะคะ ให้เปิดหาใน Google ก็ได้ หรือว่าเปิดหาใน Dictionary ก็ได้นะคะ ว่าคำศัพท์ไหนประโยคไหน phrase ไหนวลีไหนบอกถึงว่าเป็นการ take care สัตว์นะคะ take care โอเคนะคะ การบ้านก็จะมีเท่านี้นะคะ ด้านล่างนะคะ ด้านล่างเดี๋ยวเราจะมาทำกันเรียนนะคะ เพราะต้องสอนการออกเสียงคำศัพท์ก่อนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะงงก่อนนะคะ ฉะนั้น activity book นะคะ ถ่ายหน้านี้ลงอัลบั้มของตัวเองนะคะ ก็จะทำแค่แบบฝึกที่ 15 นะคะทำแค่แบบฝึกที่ 15 เนาะ แล้วก็อย่าลืมการบ้านวันนี้ก็คือคลิปวิดีโอ taking care animal นะคะ ถ่ายภาพคลิปวิดีโอนะคะที่เราไป take care สัตว์นะคะ ที่เราชอบหรือว่าเราจะมีสัตว์เลี้ยงอยู่ที่บ้านกรุณาไป take care แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอมาให้คุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมทำงานส่งนะคะ ถ้าส่งในไลน์กลุ่มไม่ได้ ส่งในอัลบั้มไม่ได้ ให้ส่งในแชทส่วนตัวของคุณนะคะโอเค see you เจอกันค่ะ อย่าลืมทำงานส่งนะ